ท่านผู้ชมครับโปรดฟังผมบ้างวันนี้ก่อนที่จะเล่าเรื่องทีวีสีขาวขอนำท่านไปที่ประเทศอียิปต์ณกรุงไคโรเมืองหลวงของอียิปต์เมื่อวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา ประชาชนชาวไทยนักศึกษาและข้าราชการประจำสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงไคโรได้ร่วมกันจัดงานขึ้น ในงานนี้ คุณชัยนรงค์กีรติ ยุตตวงศ์เป็นเจ้าภาพใหญ่มีบรรดาทูตานุทูต และคนสำคัญสำคัญของในที่อยู่ในประเทศอียิปต์มาร่วมงานวันชาติของไทยเรา งานในวันนี้ แม้จะมีฝนตกโปรยปรายมาบ้างแต่ก็เป็นสิ่งที่คนที่นั่นพูดว่าชุ่มฉ่ำและชุ่มชื้นในวันสำคัญ งานนี้ ในประเทศนี้ มีคนไทยอยู่ สองร้อย คนที่ไปทำงานมีนักศึกษาไทยไปเรียนที่อียิปต์ สามพันห้าร้อย คนมีข้าราชการประจำสถานทูต สิบเอ็ด คน ผมขอขอบพระคุณคุณดลมานผ่องมะหึงที่กรุณาส่งภาพและข่าวมาให้เราได้นำเสนอ
เอื้อมไปให้ถึง ดวงดาวแม้อยู่แสนไกล จะไกลเพียงใด จะก้าวไปไม่ไหวหวั่น ยังคงศรัทธา ทุกเส้นทางของการสร้างสรรค์ มีรางวัลอันสุขใส รอคนอยู่ที่ปลายทาง คือดวงดาวอันสุขใส รอคนอยู่ที่ปลายทาง
โปรดฟังผมบ้างกรุณาฟังผมที่จะมาคุยถึงควันหลงของการประกาศผล รางวัลโทรทัศน์ ทีวีสีขาว ทีวีสีขาวเคยพูดไปในรายการนี้แล้วว่าหมายถึงอะไรก็จะไม่พูดอีกแล้วนะครับ การประกาศผลเมื่อคืนวันที่สองธันวาคมถ่ายทอดออกอากาศทางโทรทัศน์ช่องเจ็ดสี เอช ดี ครับ ก็แน่นอนครับเมื่อมีการประกาศผลประกาศรางวัลแล้วก็มีเงินรางวัลรวมทั้งหมดตั้งสองล้านเจ็ดแสนบาท นั่นน่ะในรายการถ่ายทอดก็ไม่ค่อยได้พูดถึงนะฮะเป็นเป็นการประกาศผลเป็นการประกวดหรืออะไรก็ตามครั้งแรกที่มีรางวัล ทั้งสิ้นสองล้านเจ็ดแสนบาทก็ขออนุญาตไม่ชี้แจง นะฮะว่ารางวัลยังไงบ้างนะครับแต่ว่าที่มีวิพากษ์วิจารณ์หรือแสดงออกกันก็อย่างเช่นว่าว่าเอ๊ะทำไมดารามาร่วมงานน้อยจังเลยไม่เหมือนกับรางวัลออสการ์ที่เขาประกาศตุ๊กตาทองนะครับในลอสแองเจลิสอเมริกานั้นพวกฮอลลีวูดเขาร่วมไม้ร่วมมือมานั่งกันเต็มเต็มโรงที่จัดเลยนะครับ แต่ของไทยเราก็ก็เป็นปกตินะฮะคือบังเอิญการประกวดครั้งนี้เนี่ยหรือการประกาศรางวัลครั้งนี้ตัวกระผมเอง ทำหน้าที่สองอย่างเป็นทั้งผู้ประกาศคือเป็นคนประกาศรางวัลพิธีกรดีเด่นและก็เป็นกรรมการตัดสินด้วยนะฮะก็มีอยู่ทั้งหมดเก้าคนด้วยกันกรรมการเนี่ยนะฮะ กรรมการก็ประกอบเดี๋ยวผมไม่ได้บอกดีกว่าว่าใครเป็นกรรมการบ้างเอาอย่างนี้ก่อนฮะเรามีการผมเองไม่ใช่ผู้จัดนะครับเป็นเพียงเป็นเป็นกรรมการกับเป็นผู้ประกาศเท่านั้น เขาก็แจ้งว่าทางกรรมการจัดงานก็ก็แจ้งไปยังผู้เกี่ยวข้อง ก็ตั้งข้อสังเกตว่าบรรดาผู้ที่เข้ารอบ หรืออย่างละห้า ห้าคนห้าคนห้าคนหรือห้า ห้ากลุ่มเนี่ยนะฮะก็มากันทั่วทั่วหน้าไม่ว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลก็มาร่วมรายการยกเว้น ผู้แสดงดาราเท่านั้นที่ที่ไม่ได้มา ผมอ่านในบทความของคุณนครวีรประวัติที่เป็นรองประธานจัดงานคนนี้เหนื่อยฮะคนนี้ตั้งใจทำงานมากแล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานนี้ก็บอกว่าเป็นธรรมดา คือบางทีบรรดาดาราก็อยากทราบว่าตัวเองได้ไหม ซึ่งตอนนั้นคุณนครไม่ได้เป็นกรรมการก็ตอบไม่ได้เพราะการตัดสินเนี่ยมันตัดสินเช้าวันตอนสายๆวันอาทิตย์เสร็จเอาก็เกือบบ่ายโมงนะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะรู้จะต่อไปก็คงคงไม่สามารถติดต่อได้ก็ก็ทำให้บรรดา ดาราที่ไม่ได้ติดไม่ได้รับรางวัลก็ไม่มาอันนี้ก็คุณนครได้เขียนไว้ในบทความที่ Daily News แต่ว่าคนที่ได้รับรางวัลอื่นๆหรือไม่ได้รับรางวัลอื่นๆไม่ที่ไม่ใช่ดาราก็มากันเสียส่วนใหญ่นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่แสดงความคิดเห็นกันมาว่าเอ๊ะละครเนี่ยมันมีรายการรางวัลละครดีเด่น นะฮะซึ่งได้กับ บุพเพเรื่องบุพเพสันนิวาสทางช่องสาม กับอีกรางวัลหนึ่ง ละครสร้างสรรค์ดีเด่น ได้กับเรื่องข้ามสีทันดรเป็นละครทั้งคู่แต่เรื่องหนึ่งสร้างสรรค์ดีเด่นอีกเรื่องหนึ่ง ละครดีเด่นเฉยๆละครดีเด่นเฉยๆที่ได้กับบุพเพสันนิวาสเนี่ย ผมตอบได้เลยว่าว่ารางวัลนี้เนี่ย กรรมการมีความเห็นเหมือนกันเลยว่า โดยเฉพาะอย่างผมเนี่ยผมอยู่ในวงการโทรทัศน์มาห้าสิบเอ็ดปีนะฮะเป็นละครโทรทัศน์ไทยเรื่องแรก ที่เมื่อออกอากาศแล้วก่อให้เกิดปรากฏการณ์ในทางบวก ในทางดีขึ้นหลายเรื่องหรือขึ้นหลายอย่างเช่น คนสนใจคนไทยทั้งทุกเพศทุกวัยทุกรุ่นสนใจประวัติศาสตร์ไทยมากยิ่งขึ้น สนใจประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยไปถึงไปสนใจที่ลพบุรีด้วยเพราะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็โปรดที่จะไปประทับอยู่ที่ที่จังหวัดลพบุรีทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้สนใจอ่านและมันเป็นเรื่องที่ทางที่ดีนะครับทำให้เกิดปรากฏการณ์ก็คือการท่องเที่ยว ผมหมายถึงการท่องเที่ยวของคนไทยด้วยกันเนี่ยก็เริ่มเข้ามาท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์มากยิ่งขึ้นที่ฝรั่งก็เรียกว่า educational trip คือท่องเที่ยวเพื่อเอาความรู้ก็อ่านหนังสือประวัติศาสตร์ดูละครเรื่องนี้แล้วก็มาดูแล้วก็มาสนใจเรื่องอาหารการกินมากยิ่งขึ้นอาหารไทยซึ่งซึ่งผมก็ดีใจว่าผมเป็นคนชอบอาหารไทยขนมไทยขนมเปียกปูนข้าวต้มวุ้นอะไรอย่างนี้นะฮะอีกอันนึงก็คือทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่คนไทยหันมาแต่งชุดไทยกันเป็นเวลาแรมปีนะครับแต่งชุดไทยกันแม้กระทั่งในหน่วยงานราชการก็แต่งชุดไทยกันพอมีการแต่งชุดไทยมากๆเนี่ย ทางผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายหมายความว่าพวกดีไซเนอร์เนี่ยก็จะต้องมาประยุกต์รู้จักออกแบบเครื่องแต่งกายไทยให้มากยิ่งขึ้นไม่ใช่อยู่แต่ตะเบงมานหรือว่า ชุดเก่าๆมันก็เกิดการสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นด้วยอิทธิพลของละครเรื่องนี้นะครับนี่คร่าวๆสามเรื่องสามสามอย่างที่มันเกิดปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นมาในวงการละครซึ่งไม่เคยมีละครเรื่องไหนที่มีอิทธิพลทำให้เกิดอย่างนี้เลยละครเรื่องนี้จึงได้รับรางวัลละครดีเด่นคือบุพเพสันนิวาสนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คนฮะ อะไร ยังไงที่ไหนก็คือรางวัลการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมดีเด่น ซึ่งมีรายการกระจกหกด้านรายการคุณพระช่วยรายการศิษย์มีครูรายการสร้างศิลป์ และรายการอาสากล้าดีห้ารายการที่ติดเข้ามาให้ผมและกรรมการอีกแปดคนเลือกนี่นะครับกรรมการอีกทั้งหมดก็มีศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุบลเบญจรงค์กิจ มีคุณกิตติศักดิ์สุวรรณโภคินนี่เป็นกรรมการที่ขึ้นมอบรางวัลด้วยมีรองศาสตราจารย์ อรนุชเลิศจัญญารักษ์ คุณนันทวันเมฆใหญ่สุวรรณปิยศริสิริดาราอดีตดาราช่องเก้าเป็นกรรมการด้วยขึ้นตัดสินคุณมอบรางวัลด้วยคุณจิรนันท์พฤทธิปีชานะครับดรประภาสนวลเนตรและคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวรนี่ทั้งหมดเก้าคนด้วยกันที่เป็นกรรมการตัดสิน และกรรมการก็ลงความเห็นว่าอย่างนี้ครับคือห้ารายการศิลปะส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมดีเด่นเนี่ย ก็มีความดีมีความ คุณภาพดีไล่เลี่ยกันกรรมการก็ตัดสินไม่ใช่ง่ายๆนะฮะแต่ในที่สุดเนี่ยกรรมการมองเห็นว่าและผมก็เห็นด้วยว่ารายการสร้างศิลป์เนี่ยมันอยู่ โทรทัศน์รัฐสภาซึ่งคนดูน้อย แล้วก็เลยมาคิดว่าคนที่พยายามทำรายการให้ให้ดีมีคุณค่าเนี่ยเขาต้องการกำลังใจอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อคนไม่ค่อยมีดูเนี่ย ก็ควรจะให้เข้าไปเพื่อให้เป็นกำลังใจกับเขาอีกสี่รายการก็ไล่เลี่ยกันนะให้กำลังใจกับรายการสร้างศิลป์ของโทรทัศน์รัฐสภาในที่สุดเราก็ลงมติว่าให้รายการของโทรทัศน์รัฐสภาคือรายการสร้างศิลป์เนี่ยได้รับรางวัลวัฒนธรรมดีเด่นด้วยเหตุผลนี้แหละครับเมื่อทำมาแล้วคนไม่ค่อยดูเพราะคนไม่ค่อยดูโทรทัศน์รัฐสภากำลังใจมันก็หมดแต่อย่างเนี้ยเขาก็ได้กำลังใจจากเราแล้วก็ที่จะพัฒนางานของเขาได้ดีขึ้นและก็พัฒนารายการของโทรทัศน์รัฐสภาได้ดีขึ้นนะครับเวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ